Yaris ตัวกลางคุ้มยังไงได้อะไรเฮียพัฒจัดให้ Yaris หนึ่งจุดสอง Smart ตัวปี สองพันยี่สิบสาม คันนี้บอกเลยว่าไม่ต้องเล่นตัวท็อปก็ได้ความคุ้มระดับตัวท็อปเลย เริ่มจากแค่หน้าตาก่อน ตัวนี้โฉมหน้า Hammerhead ได้หน้าตาทรงเดียวกับตัวท็อปพรีเมียมเลยนะ ถึงแม้จะเป็นตัว Smart ตัวนี้ได้สีเทาแลมโบมาแล้ว และนี่ที่สำคัญเลยล้อแม็กอลอย two-tone มีมาให้แล้วไม่ว่าจะเป็นตัวรุ่นไหนรุ่นย่อยไหนล้อแม็กสีเดียวกันลายเดียวกันเลย แต่ตัวนี้พิเศษคือหูกระจกครับ ได้เป็นตัวสีดำพร้อมไฟเลี้ยวมาในตัวแล้ว เรียบร้อย และที่สำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือในส่วนของตัวนี้ นี่กุญแจ keyless ได้มาแล้ว บอกเลยว่าการใช้งานง่ายมากเพียงแค่มีกุญแจแล้วกดปุ่ม Swipe Free เข้าไปได้เลย และในเรื่องของภายในตัวนี้มีการดีไซน์ที่เน้นธีมสีดำเป็นหลัก ตั้งแต่ตัวรถยันหลังคากันเลยทีเดียว และที่สำคัญตรงนี้นะ ตัวนี้โครงสร้างเดิมเลย อาร์คเดิม ไม่มีบิด ไม่มีแก้ ไม่มีสวมทะเบียน ไม่มีแก้โครงสร้างใหม่แน่นอนว่าตัวนี้ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมานั่นเอง และที่สำคัญของ Yaris ตัวนี้เลย ห้า ประตูก็จริง แต่พื้นที่การนั่งโดยสารด้านหลังมีให้ใช้งานได้จริง ไม่ได้มีไว้ดูเฉยๆ และที่สำคัญถ้านั่งได้แล้ว เก็บของคู่กันถามว่าทำได้ไหมทำได้ ด้วยความเป็นตัว ห้า ประตูตรงนี้พื้นที่เก็บของมีให้ประมาณนึงอยู่แล้ว แต่ถ้ามันไม่พอจริง เราสามารถพับเบาะเก็บของได้อีกเยอะเลย จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ เก็บของโดยสารกับคนไปคู่กันไปได้ใช้งานได้หลากหลายใครกำลังหาออปชันการใช้งานแบบนี้อยู่เฮียแนะนำเลย Yaris Smart ออปชันภายในตัวนี้เริ่มกันที่ตัวนี้เลย push start มีมาให้แล้วพ่วงกับพวงมาลัย multifunction สามก้านหุ้มด้วยหนัง พร้อมกับตัวจอกลางที่ต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้ไม่พอ แอร์ก็ยังเป็นออโต้อีกต่างหากนี่แค่ตัวกลางนะแต่ได้มาครบเลยไม่พอ เบาะได้ไปเบาะหนังเน้น two-tone ออกแนววัยรุ่น taste ดีหน่อย อันนี้ได้สีเทาดำตัดกันมาสวยงามมาก และก็ในส่วนของตัวเครื่องยนต์ตัวนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ตัว วี วี ที ไอ E แล้วเรียบร้อย เป็นเครื่องที่ประหยัดน้ำมันมีวาล์วแปรผันมาให้ เรื่องของอัตราการเร่งที่ได้ไปทั้งประหยัดน้ำมันทั้งอัตราการเร่งระยะยาวที่เดินทางไกลได้ ไม่มีเหนื่อยกับตัวนี้เลย Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Smart และที่สำคัญมาที่นี่ อยู่กับเฮียพัฒจัดให้แน่นอนตัวรถไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกอใหม่ซื้อไปตรวจเจอ ยินดีซื้อคืนกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และที่สำคัญคันนี้ ค่าตัวเบาอยากรู้ว่าเท่าไหร่capture หน้าจอจิ้มหน้าไฟล์ทักถามมาได้เลยครับ